สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนรายวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และความปลอดภัยสำหรับธุรกิจดิจิทัลค่ะ มาเริ่มในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องหลักการสื่อสารข้อมูล
ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ก็อยากให้ผู้เรียนทุกคนสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าเพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจของตนเองก่อนนะคะ
เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะหมายถึงอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อถึงกัน ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูล และแบ่งปันทรัพยากรระหว่างกันได้ค่ะ ความมั่นคงปลอดภัยนะคะ หมายถึงสถานะที่มีความปลอดภัยไร้กังวล หรืออยู่ในสถานะที่ไม่มีอันตราย และได้รับการป้องกันจากภัยอันตราย ทั้งที่เกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือบังเอิญนะคะ หลักการสื่อสารข้อมูลนะคะ ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตของมนุษย์ มีวิวัฒนาการยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในการคิดค้นและพัฒนาวิธีการสื่อสารข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ดังนั้นนะคะ การศึกษาเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูล จึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่เราควรเรียนรู้ไว้ค่ะ ความสำคัญของการสื่อสารนะคะ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเลยว่า การสื่อสารเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นนะคะ การสื่อสารจึงมีบทบาทและสำคัญ เป็นอย่างมากในการสื่อสาร เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและสังคมค่ะ ประเภทของการสื่อสารนะคะ จะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง จำนวนผู้ทำการสื่อสาร หนึ่งจุดหนึ่ง การสื่อสารภายในตัวบุคคล ตัวอย่างเช่น การพูดกับตัวเอง การคิดคำนึงเรื่องต่างๆ หนึ่งจุดสอง นะคะ การสื่อสารระหว่างบุคคลค่ะ ตัวอย่างคือการพูดคุยระหว่างบุคคลสองคนขึ้นไป หนึ่งจุดสาม การสื่อสารกลุ่มใหญ่ ตัวอย่างนะคะ คือการอภิปรายที่หอประชุม การพูดหาเสียงเลือกตั้ง หนึ่งจุดสี่ การสื่อสารในองค์กร ตัวอย่างเช่น การสื่อสารในบริษัท การสื่อสารในหน่วยงานราชการ หนึ่งจุดห้า การสื่อสารมวลชน ตัวอย่างนะคะคือ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ ประเภทที่สองนะคะคือ การเห็นหน้ากัน สองจุดหนึ่ง การสื่อสารแบบเผชิญหน้า ตัวอย่างเช่น การสนทนาต่อหน้ากัน การประชุมสัมมนาการเรียนการสอนในชั้นเรียน สองจุดสอง การสื่อสารแบบไม่เผชิญหน้า ตัวอย่างเช่น เอกสาร สื่อสาร ที่ผ่านสื่อมวลชนทุกชนิด คือ วิทยุ หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ วิดีทัศน์ ประเภทที่สามนะคะ คือ ความสามารถในการโต้ตอบ สามจุดหนึ่ง การสื่อสารทางเดียว ตัวอย่างเช่น วิทยุภาพยนตร์วิดีทัศน์ สามจุดสอง การสื่อสารสองทาง ตัวอย่างเช่น การสื่อสารระหว่างบุคลากร สื่อสารในกลุ่ม การพูดคุยเป็นต้นนะคะ ประเภทที่สี่นะคะ ความแตกต่างระหว่างผู้รับสารและผู้ส่งสาร สี่จุดหนึ่ง การสื่อสารระหว่างเชื้อชาติ เป็นการสื่อสารระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารที่มีความแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติ สี่จุดสอง การสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม ตัวอย่างนะคะ คือการสื่อสารระหว่างคนไทยภาคใต้กับคนไทยภาคเหนือ หรือภาคอื่นๆคุยกันค่ะ สี่จุดสาม การสื่อสารระหว่างประเทศ ตัวอย่างเช่น การเจรจาติดต่อสัมพันธ์ทางการทูต มาถึงประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ คือประเภทที่ ห้า ค่ะ การใช้ภาษานะคะ ห้าจุดหนึ่ง การสื่อสารแบบวัจนภาษา ตัวอย่างเช่น การพูด การบรรยาย ห้าจุดสอง การสื่อสารแบบอวัจนภาษา ตัวอย่างเช่น การสื่อสารโดยไม่ใช้ถ้อยคำพูด สื่อสารกันโดยท่าทาง น้ำเสียง หรือสายตาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ใครที่อยากทดสอบความรู้ความเข้าใจในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะคะ